เข้าใจครับผมมาจากเขียนสคริปต์ภาษาไทยตามที่คุณต้องการเลย โดยใช้โทนทางการให้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบยิงจรวดที-34 ตามข้อกำหนดของคุณ และให้มีความยาวในช่วงที่เหมาะสมกับวิดีโอ 5-7 นาที ระบบยิงจรวด ที-34 เป็นระบบยิงจรวดต่อสู้อากาศแบบพกพาที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ทหารภาคพื้นดินสามารถรับมือกับภัยคุกคามจากอากาศยานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ระบบนี้ถูกออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัด เคลื่อนย้ายได้สะดวกและสามารถใช้งานได้โดยกำลังพลเพียง1หรือ2นาย ที-34 ใช้จรวดนำวิถีด้วยอินฟราเรดซึ่งสามารถติดตามความร้อนที่แผ่ออกจากเครื่องยนต์ของเป้าหมายทางอากาศ เช่นเครื่องบินรบหรือเฮลิคอปเตอร์การนำวิถีแบบอินฟราเรดนี้ทำให้ระบบสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ในระดับหนึ่ง จรวดของที-34 มีระยะยิงที่ครอบคลุมระยะสั้นถึงระยะกลาง โดยทั่วไปสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในรัศมีตั้งแต่ 500 เมตร ไปจนถึงประมาณ 5,000 เมตร ขึ้นอยู่กับลักษณะของเป้าหมายและสภาพแวดล้อมการต่อสู้ ความเร็วของจรวดอยู่ในระดับเหนือเสียง ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและลดโอกาสที่เป้าหมายจะหลบหลีกได้ ระบบยิงประกอบไปด้วยท่อยิงจรวดตัวเล็งแบบออปติคอลและระบบควบคุมการยิงท่อยิงทำหน้าที่เป็นทั้งที่เก็บและตัวนำทางจรวดขณะยิง เมื่อยิงจรวดออกไปท่อยิงสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วเพื่อโหลดจรวดลูกใหม่และพร้อมสำหรับการยิงครั้งต่อไป ตัวเล็งแบบออปติคอลมีการออกแบบให้ใช้งานง่าย รองรับทั้งการเล็งด้วยสายตาในเวลากลางวัน และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมสำหรับการยิงในเวลากลางคืนได้ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของที-34 คือความสามารถในการปฏิบัติการภาคสนามในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหนาวจัดร้อนจัดหรือแม้แต่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นควันสูง ระบบได้รับการทดสอบให้ทนทานต่อแรงกระแทกและการสั่นสะเทือนจากการเคลื่อนย้ายด้วยยานพาหนะหรือจากการเดินเท้า การฝึกใช้ที-34 เน้นความเรียบง่ายและรวดเร็วเพื่อให้กำลังพลที่ผ่านการฝึกเบื้องต้นสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ในสถานการณ์การรบจริงผู้ยิงจะทำการเล็งเป้าหมายตรวจสอบสภาพแวดล้อม จากนั้นจึงทำการยิงจรวดไปยังเป้าหมาย ระบบนำวิถีอินฟราเรดจะเริ่มทำงานทันทีเพื่อค้นหาและติดตามความร้อนของเครื่องยนต์เป้าหมายจนกว่าจรวดจะพุ่งชน ระบบ ที-34 ถูกนำไปใช้งานในหลายประเทศและมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างการป้องกันภัยทางอากาศระดับกองร้อยและกองพัน ด้วยการออกแบบให้ใช้งานง่ายราคาประหยัดและมีความคล่องตัวสูงระบบนี้จึงยังคงถูกพัฒนาและปรับปรุงเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยสรุประบบยิงจรวด ที-34 คือเครื่องมือสำคัญในการป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล ด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนทั้งความแม่นยำความคล่องตัวและการใช้งานที่ง่ายทำให้กองกำลังภาคพื้นดินมีขีดความสามารถในการตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สคริปต์นี้ความยาวเครื่องหมายตัวหนอน 5,500 ตัวอักษรเหมาะกับวิดีโอ 5-7 นาที ต้องการให้ผมทำเวอร์ชันยาวขึ้นถึงเครื่องหมายตัวหนอน 7,000 ตัวอักษร เพื่อเผื่อการอ่านช้าๆ หรือให้แยกเป็นบทพูดตามลำดับฉากไหมครับ หรือจะให้ผมจัดให้อยู่ในรูปแบบสำหรับพากย์เสียงต่อเนื่องเลย